Meine ja, ne?
Ja, meine also.
Sowas, weil der Tank und der Auspuff und der Griff sind als erstes. Den Griff kriegst du noch, ne? Aber der Tank und der Auspuff ist ein Schweineteuer. Was haben sie bei der X vier die Auspuff gekostet?
Ja, wobei, die X vier kannst du nicht vergleichen mit der.
Ja, ja, aber der Originalauspuff für
Der Vierzylinder-Motor von aus. Ja, also Auspuff und Verlust.
War wie bei der X vier, ne?
Das Leben
Der Motor ist ja vom
dicht ist.
Äh, eher alter Motor gewesen eigentlich auch, ne? Bei der X vier auch, ne? Das ist auch von
หมดแล้วยัง Fertig เหรอ โอเค
Oh.
โอ้โอ้ langsam วันนี้ลูกชายมาเที่ยวหานะคะ ดู แฟนเอาหมูทอดให้ โอเค โทนี่
Ja, fertig.
โทนี่ โทนี่ โอเค Na dann.
Ja, Schaut, ne?
Fertig.
Pauli.
โอเค วันนี้ค่ะเพื่อนๆลูกชายมาเยี่ยม แฟนบีก็เลยถามว่ามีอะไรจะกิน เอ่อ จะทำอะไรกินไหม พอดีบีก็เลยเอากระดูกหมูนะคะ ออกมาจาก ออกมาจากตู้เย็นค่ะ แล้วก็จะทำ spare rib นะ กินกับมันฝรั่งนะคะ มันฝรั่งก็มันฝรั่งจากสวนเรานะคะ ตอนนี้กำลังต้ม ตอนนี้บีกำลังต้มกระดูกหมูอยู่นะคะ ต้มก่อนแล้วค่อยเอาไปอบนะ มันจะได้อร่อยนะคะ ตอนนี้กำลังเตรียม แล้วก็นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือมันฝรั่งจากสวนเรา เมื่อวานนี้บีเก็บขึ้นมา บีว่าบีจะมาเดี๋ยวบีจะเอาลงใส่ลงไปในนี้เลย ต้มมันแล้วก็ต้มกระดูกหมูนะคะ เดี๋ยวตอนนี้รอให้ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะรอให้หมูของเรากับมันฝรั่งของเราสุกก่อนนะคะเพื่อนๆ อันนี้บีจะทำเตรียมไว้ กลัวพวกเขาจะหิว แล้วก็เดี๋ยวจะออกไปตัดใบเอ่อ ลืมชื่อ อ่ะเดี๋ยวบีจะไปตัดโรสแมรี่นะคะ เอามาเตรียมไว้นะคะ ในระหว่างที่เรารอให้มันฝรั่งของเรานะคะ สุกนะ แล้วก็หมูของเราเปื่อยสักหน่อยจ้ะ ต้มมันฝรั่งให้สุกนะคะ มันฝรั่งสุกแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปใส่กับหมูเอาไปอบนะคะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวต้มหมูให้มันแบบสุกสักหน่อยนะคะ ให้มันเปื่อยสักหน่อยในระหว่างที่เรานะคะ รอให้มันฝรั่งสุก เดี๋ยวเราจะมาทำซอสกันจ้ะเพื่อนๆส่วนประกอบของซอสนะคะ มันก็จะมีง่ายๆเลยนะที่บีทำนะ อันนี้บีก็จะใส่ซอสมะเขือเทศนะคะ ลงไป แล้วก็มีซีอิ๊วขาว บีก็จะใส่น้ำผึ้งลงไปด้วยนะคะ นี่ครับ ทาซอสฝั่งนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เข้าไปอบก่อนรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพอตรงนี้นะคะ เหลืองดีแล้วนะคะ เราก็จะได้กลับด้านค่ะ ใส่น้ำมันสลัดลงไปหน่อยนะคะ มันจะได้ ตอนนี้นะคะ ด้านนี้ก็ เหลืองแล้วนะคะ เราก็จะมา ทาซอสอีกด้านหนึ่งนะคะ ตอนนี้บีด้านเนี้ยช่วงนี้เราก็จะเอา ใบ โรสแมรี่นะคะ ใส่ลงไปแล้วก็กลับด้าน ค่ะ แล้วก็เอาซอสนะคะ ทาเลยนะ อีกด้านหนึ่ง เราก็เข้าไปอบนะคะ
Das Geld musst du nächstes Mal mitnehmen, wenn du kommst.
Ja.
Zwiebel, Schatzi?
ฮะ
Zwiebel?
เดี๋ยวเดี๋ยว
Alles ist schon da. Da ist eine. Dressing.
เดี๋ยว
Ah, da. Musst du das machen, Schatzi?
อยู่ Genug? โอเค Essen fertig ค่ะ Die Soße und
Und da.
Ketchup.
Danke.
บีกับแฟนแล้วก็ลูกชายนะคะ ไม่ได้ทานอาหารพร้อมกันนะ คือบีนะคะทำอาหารให้เขาสองคน ส่วนอาหารของบีนะคะ วันนี้ก็จะมีไส้กรอกข้าว มีกุนเชียงหมู แล้วก็มีแกงเห็ดค่ะ วันนี้นะคะลูกชายก็มาเที่ยวหาปกติแล้วอะถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าเขาจะมาเที่ยวหาบีก็จะเตรียมอาหารไว้นะคะ แต่ว่าวันนี้บีไม่ได้เตรียมไว้ พอดีว่าในตู้เย็นของบีอะค่ะบีซื้อกระดูกหมูมาหลายแพ็คเลยบีก็จะเอาใส่ช่องแช่แข็งไว้นะคะ เพราะว่าบ้านของเราอะมันค่อนข้างที่จะไกล ห้างสรรพสินค้าค่ะ เวลาที่บีซื้อของบีก็จะซื้อมาไว้ทีละเยอะๆแล้วก็เอาใส่ช่องแช่แข็งไว้นะคะวันนี้บีก็เลยได้ทำ spare rib ให้เขา ส่วนผักของเรานะคะก็มีอยู่ในสวนนะ บีก็ไม่ได้ซื้อเลย อย่างเช่นมันฝรั่งบรอกโคลีหรือว่าดอกกะหล่ำมะเขือเทศหรือว่าแตงกวานะคะก็มีนะ ช่วงนี้เราก็ปลูกผักกินเองค่ะ เราไม่ต้องซื้อ ปกติแล้วนะคะ พวกเราก็จะไปมาหาสู่กันตลอดนะคะ ถ้าเขาไม่มาหาเราเราก็จะขับรถไปหาเขานะคะ แล้วก็วันนี้ลูกชายนะคะ มาเยี่ยมหาบีก็มีของฝากให้ด้วย เพราะว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ ที่ว่าบีอะทำน้ำองุ่นกินเองนะคะ ของเราอ่ะมัน มันไม่ได้ใส่สารกันบูดค่ะ บีก็ทำออกมาได้ห้าลิตร ก็กินไม่หมดนะคะ เราก็จะเอาให้ลูกชายไปด้วยค่ะ ดอกไม้นะคะที่บีซื้อมาจากสวนที่เขาให้เราอะไปตัดเอาเองนะคะ ช่อละหนึ่งยูโรนะคะ ชื่อดอกไม้ก็คือกานีโอเลนนะคะ ซึ่งมีความสวยงามแล้วก็ทนทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ บีน่ะติดใจเลย เดี๋ยวบีนะคะจะไปหามาปลูกไว้ที่สวนค่ะ และหนึ่งวันของบีนะคะก็ผ่านไปเร็วมากๆเลย ทำนู่นทำนี่แป๊บเดียวก็ผ่านไปแล้วหนึ่งวัน ช่วงนี้นะคะฝนตกนะก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอของบีที่บีทำก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องของบีด้วยค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ทุกเม้นท์ทุกไลค์แล้วก็ทุกการกดติดตาม ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะ จะมีความสุขในการรับชมวิดีโอสำหรับคลิปวิดีโอนี้บีก็ต้องขอตัวไปก่อน เอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดี Auf Wiedersehen.
우린 늘 웃어주고 이해했잖아. 때론 오해하고 서로 미운 적도 있지만.